กับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องฟังลาวแล้วก็ฟังไทยเนาะมืันนี้มาอัปเดตเตาไอสาเนะว่าพันสิด้กำไรบ่ะมันกำลังเห็ดอยู่พี่น้องเลยมาเบ่งเตาโอ้ไอพันจุงเรียบร้อยโอ้ยเนาะไปดีเด้อพันไปเวียยพันพี่น้อง สบายดีไอซาโอ้ยมาดูเถอะวันนี้อัปเดตเตาเบื่อเลยลืมลืมกัดทานสบายดีโดยโอ้ยเนาะเยเป็นเจริญบ่ใหม่เบื่อเยนี่ห่างน้ำมันประมาห่างน้ำมันประมาบ่ใหม่เนาะซองมือมาที่หนึ่งบาลานกันหัวขอเหยียบได้๋ยนี่อันนี้บ่มียัง่นีเออ อ่าบ่งามคนเออสิแม่น้เนาะโพอบแบบนี้กักบ่บ่เปืองพื้นไปเลยเนาะเปืองแต่ใบไม้บ่หรือว่าเปืองหยังบ่ได้เปืองทั้งบกแหก็ เบอว้มันรู้อืมแบกกระหองปัดป,ป,ปักปักอยู่ปาตทวกันยาไปหลินบบื่อน้องกันยาไปหลินบะไปบนเนาะเออเอโ้ พี่ลึกเนาะฮ <c oughs> อนบ่ฮอนแหงบ่อันนี้นี่ฮอนไม่เคยมา้าหลั่ดโอ้ฮอนวูดูดอยู่เนาะ <c oughs> จะบ่ฮอนบอ่เห็นเย็นได้อยู่บ่ได้ดีเหรอคบ,บ่ใส่เกือบกันปกติมันต้องมีเกือบเกือบกันบ่แ <c oughs> บบนี้ก็ได้บ่ เคยชิได้ทานพี่น้องเอ้ยหอนขนาดไงไงแไม่่าบริัซผ่าปิดปอบปิดปากเลยเนาะเมื่อหนาวบาลันสิหาสื่อมาไว้ให้กันข้าววัยาักใส่ปะมันบอกไม่แล้วกันรูปอืมพูดนะ ตัวนี้ใส่เลยเหรอใส่ใส่งานได้เลยป่ะได้เลยโอ้อืมคือเป็นไฟนด้หอน,หอน,น,น,นยังหอนอยู่ด่จับบ่ได้เนาะยังหอนเต้าอันนี้ไม่ไน้ยังหอนนี่แต่ละมือ่ออากาศลักก็คือทานนี่เนาะเอ่ยเนาะนอกจากนก็คืออันนั้นเลี้ยงแบ้เนาะ นอกจากเลี้ยงแบกอะเป็ดไก่เขาเลยเนาะแต่ได้ไก well, ่มาเพิ่มหาโตเนาะเอะไปเลียงขูดจะนมอวานพูดน้มอวานโอ้คมดูคมมันไปอีกต่อนะเพราะเดี๋ยเลี้ยงสิเพื่อวาแหละโอ้ค่ะคเอ้ยสาอัปเดตใหม่บ้างด้ซื้อกล่แกซื้ินว่าล นินีนอโอ้โ้หอนอีหลีเนาะยังเป็นไผ่ก็งี้คือมันเกิดไพ,ยยนนดไพ่สามโอ้ตัตวคนะอะโม่ใหม่เนี่ยเป็นลำเนี่ยหอนนันจับสวยโอ้ บใหม่และกวนว <c oughs> จะได้ขายที <c oughs> <c oughs> ่วะก็บใหม่วะมันเหมือนย่างไรจิ๊ดอ๊อกมันจะได้อยู่ส้างผลแน่หาอะไรฮกชอบอืมดโดยๆยากระขายชอบหนึ่งขวัด,ด,วดแล้กกได้ขายเราได้มือนหะนะัก่ะบ่ขวัดแหลวเก็บแหลวพรดีเขาก็ไม่ซื้อสอทอะไรนะซีชิบ เฟรมาเสือเอาทั้งหนพันจะได้เห็นม้าค้อนแล้วันมาเสือเออพันมาถามเบิ่งบ่มีคนขายทานบอยสิบบ่เราแหละจะแหกมานเลยะ <c oughs> ดีใจนำ้ำได้ขายสอบหนึ่งเนาะสี่สิบพันอืขาก่ได้แหละตัวนี้กระสีได้ยุบังอันเนาะ มานก็จะได้ยูน้องที่<อ>พื้นแล้วมุดชุดกันเพี้ยแื่อเอเอกระสือได้พี่น้องเอ้ยต้องต้องเด็ดจูเธอเดียวแล้วเลยบ่หรืว่าไล่เธอจูนี่เธอเดียวเลยเธอเดียวหลกักแรกตอนจูนี่มันเอาต้น ใบไ,ไม้ทุบกนเมื่อยใบไม้เปียกก็เลยใบใบแห้งใบไม้ยังก็ได้มันเขาแต่มันเป็นใบไม้เปียกแห้งก็ได้มาปกแล้วก็เอาเครื่อง <ไป S 1> บ่อป่ะนี่<ด>จูดก่อนจะเอาดินใส่บ่อบ่อแล้วทมก่อนถมก่อน<ด>จังจูดอเอาแล้วก็จังจูดมันตีสิจะได้เอานละมันใส่บ่ไม่ได้เอาน้มันแล้วเอาเขาเอาขี้เหงื่อขี้ยุนั่นใส่เอ้ามันจะตอกเป็นปปพื้นแหง้งโน้บ่ได้เคยหูบ่ได้เคยเห็นนั่นนี่ เป็นผ้าซุ้มไผ่ธรรมดาค่ะเป็น้าซุ้มไผ่ยอยู่เห็ดกินมขีดยางใส่แล้วก็ตอใส่พื้นออมันก็ไหมแบบมันไหมไป็นไหม่ะลรอัดเนียบแบโดยโอ้หนี่นอนนไก่เนาะสี่หาตโตเนาะไก่มาใหม่โอ้ใหญ่ระสื่อไก่ผูโตหนึงเหมือนป่ไก่ผูงเงินเอฟซีนปนญหายเนาะ หายเพิ่ลกระสือไก่มาเลี้ยงเลยป่าวพอมีมาเหมาะห้คือว่ามาเหมาะร้านหนอ๋อมาะร้านหนึ่งซื้อเบร์เรลบริเก้เลยมาคุณซื้อเครื่องหนึ่งคร,รื่งน,นึง,นนงโอ้คักแทอัปเดตใหม่ตลอดเนาะสะพายตลอดเนาะมาตอนนั้นได้อันนั้นได้เบะต่อได้เป็ดมาตอนน่ะมาเธอมาอีกได้ได้เบะมาอีกว่าได้ไกน่นี้ห่วย ไม่สิได้ยังเด้บัดนี่ทัวอัปเดตตลอดสภัยขนาดบาลันก็ดีใจแน่มีลอะไรเออซื้อเพิ่มมาเลยเนาะเออซื้อเพิ่มนะโง่ขากแทะบอกเลยนะเป็นจะถือใจแทะอ่ามีตุสบายดีมาตะซอนบ่ได้บ่เอยได้บ่เลย โอ้ขอได้งยดเด้อได้อ้โอ้เฮ้ยูน้อยตัวนึงชังโชกเอ้าเศราวบ่เศร้าแล้วบ่มันมีถือืนเนเนาะมนเียนถอได้ม่ตู้ปทุกไปสอนเมื่อกี้นี่นะมันมีแด้โอ้ยแปดสิบปลายเนาะกินยั้งเมล็นี่ม่นะสอนกันไ่ได้ไปคืนเด็ก็ไม่ได้ยากอีรีเนาะ เห็ดจะไดเดียที่ไม่ได้เช็ดูเม็ดงสิเดีวันผ้าออนซินได้เหมือนปลาบกกินมีตัวเม็ดดงดยวเมือนะมากับเอื่อยบะเอื่อยเมื่อหรอบ่เออเมื่อนชกบ้าด้วยนี่คือเือยดยดอยยเอดยอยู่ดีไม่แห้งตู้ดอยดอยดยดยมาแต่เพื่อนเจ้าแหลมวันนี้นะซื้อวกเขาให้สั่งคนไม่ไปอยู่น้ำผนกินกันแหละ ไปคนคนเดียวตะยาเขาเลยกินขาเหมือกันโดยเลามาอยู่มีตู้เมื่อแล้วอ่ะโอ้โดยบ่เป็นยังอืมฮะไปบาลันี่บ่เปิตู้ม่เดือนใหม่คเด่คนไปบุญถึงเมื่อมาเมื่อไหร่อตัวม่ใหม่ วิธีชีวิตจะเท่พี่น้องเอ้ยนี่ล้ำมันจังบ่ได้ทานน้ำมันจะบ่็นไวคนเฮาเพิ่นสิผ่านไปเนาะจุดได้จุดหนึ่งเนาะเหนื่อยเนาะสว้ดีปุ่บป้ามมุนบ่ละไม่ตัวตัวนี้ผูกเิ่นเสียรซานให้เบิ่งกระหูเราเนี่ยนี่ว่าเฮ็ดจังได๋นี่เหตุผลไหนมันคือโบหม่เป็นจังได๋มันเป็นนี่อยู่ทางคางมันก็คีดดินโอบร้ายแล้วมันก็บ่บไม่เออ นมนกัไมมากไมได้บอสสามสิบสองมาหนิเหี้ยตัวได้กใหม่ตัวบ่อเนาะเงเช้านี่ละว้าตัวในกำไรย่บ่ซื้อหาแสนพ่นะได้ก็ยนีเนาะพอได้ดังเนาะเนาะได้มันบ่ได้ตัไปลาอยู่แล้วนบ่ได้โอ้ตะเล มือนั่นเกือบปิ้วเนาะเพื่อนเนาะเกือบปิ้วเลยมือนะจนไหวอยู่ใหนหนึ่งกับภากก็ปบแข่งพ้นไปเลยบอกก่ลกันย่ากับพิมพาแม่หื่น้องกันย่ากับพิมพาปบไปอยู่พุ่นเนาะอยู่พุ่นกัสิไว้อยู่บ่อยู่พุ่นกะอยู่ตู่นะพุ่นบอกอยู่ตู่นะขางนได้หลายคนเด้บ่เนาะอุ่นอีกมันไปกันหลายคนเด้บ่เน้อยู่นี่เฮาเขาก็มาอยู่บ่คู่อะ แกงแกนซ่ <go>. ําไดเนาะเออดูนายคนดีกว่าบ่หลายแม่นๆๆแต่อ้ายน่ะบ่ไปเนาะบ่บ่ยอมไปสิยอมสู้อยู่พี่บ่อ้ายน่ะยอมอยู่มนอยู่บ่เรากใจเนาะอ้ายกหาเนาะบ่ย่านพบ่ย่านลมเนาะบ่โ้่นาเหลื่อมเพ้อาเหลื่อมาดังย่านเพิ่นว่าให้ลูกกับเมียไปตัวเองเพิ่นว่าอยู่เผาเครื่องพ่อของเนาะ เออจะเอาเบิดเลยบนี้ก็แล้วว่าจะได้เออกวาดได้ก็เอามากวาดกวาดแล้วก็เก็บหยังมดแลงอืมเก็บได้ๆมาในใบนี้เฮาก็กวาดไปนําอ่ากวาดบัดเดี๋ยวมันพัดนั่นแล้วเนาะปลาตัวบ่ธรรมดาเลยซะกวาดไปนําน่ะบนี้ หลายจุดกเรือท่านเด้ออืมเด้ออ๋อเบื้องเข้ามาหาอีกเด้อเบืนองจะมาเล่นนอีกเอาขนมมาให้ลานก่อนอ่าเด้อเด้อเอาเห็ดเห็ดไปเลยกันสี่ได้ปลาเก๋าพันก่อนมาหนึ่จ้ะพี่น้องเอ้ยพันจมหาอยู่ไอ้พันเอ๋าพันบอเดมาเนาะพี่น้องบอเดมาแปลว่าลายสองมือหนึ่งนะบอเดมาสองสามมือบอเดมานะบลันกัด สิมารีน้ำพันอยู่บอลันกันบบอลไปทางใดเนาะกับบุญเวียนเทียนนี่เลยพี่น้องเลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิงนะ้งเนาะจะได้กันอ๋าคนอื่นบอลันก็สิกาบเขาโมกขับใจเนาะพ่อแม่พี่น้องฟังไทยแล้วก็ฟังลาวนะเนาะโล่าทันผู้ส้มทั้งหลายแหละที่มีเกียรติเบิ้งซ่องบอลันเนาะที่ให้โอกาสบอลันที่คอมเมนตนะ์เนาะที่เป็นกำลังใจให้กับบอลันบอลันก็นเริ่มเฮ็ดไหมแนอการหวอกกันว่ากันยังสีโบเชียลซานปันใดเนาะ จะได้กับผากพี่ผากน้องเนะเนาะเบิองให้ในเด้อจังไรกะเบิองไหลเบิองแซให้ในเนาะอมิมนให้แน,น่จะได้กะขอผากจะในอมอกอมใจอมกอดของพ่อแม่พี่น้องฟังเล่าแล้วกะฟังไทยเป็นกำลังใจกับบอลั่นสารพอ่อในเด้อพอได้ขับเคลื่อนไปต่อเนาะพี่นอนะ้อยบอลั่นกะเสดายก,กาบคำว่าลากรสบายดี